เฮ้ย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 ทำไมตีนี้ลงตรงนี้ไปดีเกินดีกว่า
ไม่รู้ไปลงข้างหน้าแล้วเด้อ
ตายผมลงหนึ่งตีอ่ะผมไปมาร์คฟ้าเด้อ
เหมือนกันกูเลยไปนะ
อ้าว โอเคผมเอามาร์คฟ้า
กูรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย
ผมเลยไปด้วย
มันใกล้เกินเดี๋ยวไอ้พวกนี้โถมมา
เฮ้ย ผมน่าจะเลยไปได้แค่ครึ่งทาง ผมไม่ได้กดรันมาตั้งแต่แรก
เอา
เอ้า ไม่นะ เรียบร้อย
อะไรขึ้น
เขาลงตรงไหนกันนะแล้วหัวกะโหลกไม่ขึ้นด้วย อ๋อ เขาไปลงปลายวง AFK
ฮะ
เขาไปลงปลายวง AFK
หลุดเหรอ
น่าจะ กดรอแล้วล่ะแต่ว่าคนไม่ได้อยู่หน้าจอแต่คือเข้ามาแล้วกดพร้อมรอ
5 minutes later.
ดีนะปกกระเป๋าไอ้ตัวนี้มา
กระเป๋ารบกวนสัญญาณนะ
ใช่ดีๆแล้วเนี่ย
ผมไม่ได้พกมาเพราะว่ามันมีไอ้นี่อยู่ เพราะว่าผมได้กระเป๋า3ผมเลยเอา ปริมาณนี้มา
นั่นนะ ไงล่ะ
ลองเบิ้ล
ตอนหน้าเลย
ผ่านหน้าผมดูผมจะแย่งรถเลย มาแล้วพี่ ไม่ถึง ไปโน่นละโดดเล่นละ โอ้โดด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 โอ้โห
เย้ยไม่มีสโคป
มีแต่คูณ2รอจังหวะมันล้มอย่างเดียวเลยเมื่อกี้ <laughs> มีเสียง2คันด้วยนะไม่ใช่คันเดียว มีเสียง buggy ด้วย เต็มที่พี่ มอไซค์2คัน buggy 1ผมว่าเต็มที่แน่ๆ ไปไหมเราสักคันด้วยไหม
ไป
เผื่อมันคิดว่าเป็นตีเดียวกัน อ้อมไปเลยอ้อมไปเลย อ้อมไปเลย เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่บนเขาอยู่บนเขาอยู่บนเขาต่อหน้ากูเลย
เข้าไหนอะ
มาดิ
โอเคผมเห็นละ
ยิงไม่ได้
จะยิงก็ยิงได้อยู่นะ
อย่าเพิ่ง
แต่ไม่อยากเปิดจุด เปิดแล้วล่ะ ถอนนี่ยิงเสร็จถอนนะ มาละ พี่ไม่ถอนมันโถมนะ อ้าว อ้าวเข้าไปสิ ใช่ไหมเป็นเหมือนกันใช่ไหม เออโอเค ได้โมซินละ เออ
อยู่ไหนวะ
เกือบหมดหลอด
อยู่ไหนวะ
บนเนินอะ
อ๋อเห็นละ
เกือบหมดหลอดดีนะขยับหนีทัน ดาวยัง
มาเลยมาเลยมาเลยมันดาวแล้วดาวแล้ว ดาวแล้วมาเลย
อ๋อไอ้ควันเมื่อกี้ตรงนั้นใช่ไหมที่มันยิงผม
อืม
ผมกำลังเปลี่ยนปืนเลย
บ้านนี้มีนะ
โอเคได้ยินเสียงรถละ
ขึ้นบนไหม
น่าสนใจอยู่ แต่ว่าวงมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นไง วงมันต้องไป
ไหลไปได้
วงมันต้องไปขวาอีก อุ้ยอุ้ยอุ้ยมี บ้านนั้น บ้านนู้น
โอเคแล้วไปอ้อมไป
โอเคไป พี่ระวังบ้านขวาด้วยนะไม่รู้มีเปล่า
บ้านขวาไม่พอหลังอีก ลงต่ำอีกกูต้องลงต่ำอีก
ไปเสี่ยงกับบ้านขวาดีกว่า เผื่อมันไม่มีเพราะเราไม่เห็น แต่ไอ้ซ้ายนี่มีแน่ๆเพราะเราเห็นอยู่
ไอ้เหี้ยต่อหน้าเลย
โอ้ ขวาพี่ ตรงนี้ เออโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว พันพากัน มันมาแล้วพี่ ผมไปไม่ทันแล้วพี่ ผมรอฉกมันได้อยู่นะแต่ว่า
ได้
ไกลๆอ่ะบนเขาอ่ะไกลๆเห็นปะ
ฮะ ไม่หลังหิน
นี่ตรงนี้ หนึ่งตัว
โอเค
ไหนอะ
วิ่งไปต่อหน้ามันเลยวิ่งไปต่อหน้ามันเลย อยู่หลังหินนั่นแหละนั่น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 น่ะ
เอาละเอาละ ตายไป โอ้ย
ทันไหม
ไม่แน่ ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ ถ้าไม่มีใครยิงผมก็ทันอยู่ ถ้าโดนยิงก็ตายนะ
อ่า เข้าบ้านไหม
ไม่มีบ้านให้เข้า
โกดังสุดท้ายอ่ะ
เอาได้เสียง
ไอ้เชี่ยโกดังสุดท้ายมีคน
งั้น
ต้องไปอ่ะต้องไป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  เลี้ยวไปเลยเลี้ยวไปเลยเข้าบ้านไปเลย
ไม่มีตัวเลือกมากกว่านั้น เลือดจะหมดตัวละ มันโดนมันโดนมันโดนอยู่ น็อก เอ้ยกระสุนหมด ลืมรีโหลด น็อกน็อกน็อก เอ้ยเหลือตัวสุดท้าย เออนั่นแหละ <sighs> ตัวเองมาถึงปุ๊บกดยิงเอ้า <laughs> ลืมใส่ลูก
ฮะ ใครมานอนคลานอยู่ตรงนี้
JJK ไงล่ะ โอ้โหลืมใส่ลูกวิ่งเพลินไปหน่อย โอ้ยมีคนซ้ำให้ว่ะพี่ จากบนเขาโอเคจังหวะนี้แหละ เนี่ยในขนาดนั้นเอง ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย <laughs> ประชิด พี่ต้องสู้กับปืนโหดด้วยนะ ตัวแล้วพี่ เออนั่นแหละ
<laughs> ไอ้สัส
สุดยอด